แขนด้วย
ไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงไปเวียทานด้วยนะอ่ะคุณป้านั่งเลย อ่ะนั่ง เป็นอะไรมาคุณป้าเป็นอะไรมา
ล้ม
ล้มเป็นล้มกี่ปีแล้ว
ตั้งแต่45
ฮะ
พ.ศ. 45
45 46 47 48
20 กว่าปี
ถามป้าเล่นลุกเลย ลุก เดี๋ยวป้าบอกนั่งแล้วลุกไม่ได้เลยถูกต้องไหม เดินลองคุณป้าลองลุกดู นี่มากับใคร
มากับหลานจ้ะ
หลานอยู่ไหน
อยู่ในรถจ้ะ
อ๋อโอเค อ่ะเดินเลย เดิน ดี เป็นไง ถูกใจไหม นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้นั่ง
เดี๋ยวลุกไม่ได้
นั่ง ป้านั่งก่อนเชื่อผมลุกไม่ได้เดี๋ยวผมอุ้มได้ ลุกใหม่เลย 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 อ้าว ลุกใหม่เลย อ้าวป้าไปนี่ นั่งนี่ นั่งตรงกลาง นั่งเลย นั่ง อยากหายก็ต้องนั่ง นั่ง ลุก ลุก
อุ้มไปไม่ได้แล้ว
ลุกเฉยๆไม่ได้ไปไหน ลุก ลุกตรงๆลุกตัวตรงๆดีดันตัวป้าแล้วเราอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยเราดันตัวขึ้นเลย นี่ผมเสกให้หมดแล้วทั้งตัวแล้ว ไม่ต้องไปกังวลอะไรแล้วลุก
ตึงหัวเขา
ไม่เป็นไรลุกเลย ลุก อ้าว อย่างนั้นไม่ได้กลับบ้านนะถ้าเราไม่ลุกเราไม่ได้กลับบ้านนะ อ้าวลุกนั่นแหละดีเอาเข่าไว้ข้างหน้า ถูกต้องแล้วเอาเข่าข้างหน้านั่นแหละ
แขน
ดี ดีไม่เป็นไร เราต้องสู้ ลุก สู้เลย ลุกเก่งแล้วป้า
ไม่มีที่เกาะ
กลับอีกแล้ว เอานี่ก็ถือยากยิ่งดีเห็นไหมลุกได้ยัง ลุกได้ยัง
ได้แล้วครับ
เอาอธิษฐานอีกแขวนคอไว้ แขวนคออธิษฐานเลย ให้หายเจ็บหายปวดหายอะไรก็อธิษฐานไป อธิษฐานหลวงพ่อปานหลวงปู่ดูเอา อธิษฐาน นั่งลง นั่งตรงกลางนี่อีก นี่พุทธคุณเต็มคอแล้วนะเนี่ยเอานั่ง นั่ง นั่ง นั่งเลยอธิษฐานสิอธิษฐานไว้ด้วย ดีอธิษฐาน เอา ลุกขึ้นเลย ห้ามจับนะ ถ้าจับนั่งกลางอีก ถ้าจับจะเสียเวลาจะต้องให้ป้านั่งกลางอีก ห้ามจับอะไรทั้งสิ้นถอยออกมาไกลๆดีถอยอีกผมจะดูซิว่าลุกได้ไหม ถอย นี่ ทำบุญสัก300ไปอุทิศเปรตพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
อันนี้อิสลามอ่ะ
อิสลามไปบริจาค เราช่วยทุกศาสนา ช่วยพ่อแม่พี่น้องทุกศาสนาเลย นะพี่อิสลามมาเยอะเจ้าของร้านเพชรก็มา <laughs> มาดึกด้วยชอบแอบมาตอนดึกด้วย เจ้าของร้านเพชรอิสลามเลยอินเดียเลย อันนั้นอินเดียใช่ไหม
อินเดีย
อันนั้นอินเดีย ไปบริจาค300ที่ไหนก็ได้บริจาคให้เด็กก็ได้ฮะ อ้าว นะลุกเลยคุณป้าลุกเลย ไม่จับนะ
คงไม่ได้อะ
อ้าวไม่จับนะตัดมือเลยนะจะมาตรงเนี้ย เอาขวานตัดมือเลยนะ ผมไม่ได้มานั่งตรงนี้แล้ว ลุกเลย ลุก จะได้หายเราต้องอยู่เรานึกว่าเราอยู่บ้านคนเดียว ไม่มีคนช่วยเรา โจรจะมาขโมยเงินของเราหมดแล้ว เราต้องรีบไปป้องกันโจรอ้าวลุก
ไปไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไร เอาลุกเลยลุกเลย อย่าไปจับนะ
โอ้
ดันตัวนี่เอาเข่าไปข้างหน้าเอาเข่าอ่ะ นั่นน่ะนั่นแหละเนี่ย ที่เรานั่นแหละแล้วดันตัวไปข้างหน้า เอาดีแล้วดีแล้ว
โอ้
ดีแล้วดีแล้วเก่งแล้ว อ้าว
โอ้มันไม่ไป
ดันตัวขึ้น ดันก่อนอย่าเพิ่ง เอาเคาะหัวให้ เอาดันเลย
โอ้ย
เอาไม่ได้กลับนะลุกไม่ได้ไม่ได้กลับนะ ลุกไม่ได้ไม่ได้กลับนะ เอาคิดไปหมดแล้ว เอาลุก ลุก ลุก ดีเร็ว
โอ้ย
เอาจะให้กลับบ้านแล้วนะไม่ลุกไม่ได้กลับนะ
นอนนี่แหละ
นู่น ดูข้างหลังนู่น ดูข้างหลังนู่น เอาให้กำลังใจแล้วเอาลุกเร็วเมื่อกี้ยังลุกง่ายเลยนะ
ไม่เอามันไม่ไปด้วย
อ่ะ
โอ้ยจะไปท่าไหนดี
นั่นแหละลุกแล้วเห็นไหมนั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหมเข่าอยู่นั่นอย่าไปจับนะ อย่าไปจับนะ เก่งอย่าไปจับ นั่นแหละเราลุกท่าผิดเอาเข่าอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวให้พี่สอนทักเบอร์นี้เนาะพอดีเดี๋ยวเวลาพอดีอ้ออัดวิดีโอ
ถูกต้องดันเลย เก่ง
หญิง
นี่ไงเห็นไหม เรียบร้อยอ่ะปรบมือคุณป้าหน่อยเร็ว
โอเคได้เดี๋ยวเย็นก็บันทึกให้เนาะเดี๋ยวทำพิธีก่อนเนาะ จ้าจ้าสวัสดี
มาโชคดีนะหายไวๆ